สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีการรายงานข่าวนะครับว่าแพ็กเกจความช่วยเหลือด้านการทหารที่สหรัฐมอบแก่ยูเครนอาจจะลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนื่องจากว่าสต็อกอาวุธและยุทโธปกรณ์ที่เพนตากอนหรือว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐมีความตั้งใจดึงจากคลังแสงของตนส่งไปยังยูเครนลดน้อยลงอย่างมากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มีขึ้นท่ามกลางความกังวลว่ามันจะส่งผลกระทบต่อความพร้อมทางทหารของสหรัฐในขณะที่บรรดาผู้ผลิตอาวุธของสหรัฐอเมริกาทั้งหลายยังคงล้าหลังในความพยายามไล่ตามอุปสงค์มหาศาลอันเนื่องมาจากสงครามกับรัสเซียปัญหาการขาดแคลนในครั้งนี้หมายความว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนยังคงมีเงินเหลืออีกราวๆ 6,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับป้อนอาวุธและยุทโธปกรณ์แก่ยูเครนแต่เพนตากอนไม่มีอาวุธและยุทโธปกรณ์ในคลังสำรองเพียงพอที่จะมอบแก่ยูเครนอีกต่อไปท่ามกลางสงครามที่ลากยาวนานกว่า 2 ปีเจ้าหน้าที่2รายเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวในเรื่องดังกล่าวหนึ่งในเจ้าหน้าที่กล่าวว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสต็อกในชั้นวางของเราสิ่งที่ยูเครนร้องขอและเราสามารถทำตามคำร้องขอเหล่านั้นได้หรือไม่กับสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันโดยไม่ส่งผลกระทบต่อความพร้อมด้านต่างๆเพนตากอนหรือว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐเรียกร้องสภาคองเกรสมาแล้วหลายครั้งให้จ่ายเงินดังกล่าวก่อนที่มันจะหมดอายุลงในช่วงสิ้นเดือนกันยายนโดยทางด้านพลตรีแพทไรเดอร์เลขานุการฝ่ายสื่อสารมวลชนของกระทรวงกลาโหมสหรัฐพูดถึงความเคลื่อนไหวดังกล่าวก็ถือว่าเป็นการกลับลำโดยสิ้นเชิงจากฤดูหนาวปีก่อนซึ่งคราวนั้นสหรัฐวิงวอนให้บรรดาสมาชิกรัฐสภาจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อสนับสนุนยูเครนรับมือกับการบุกรุกของรัสเซีย การเติมเต็มคลังแสงเป็นอีกประเด็นเช่นเดียวกันเจ้าหน้าที่ระบุว่าทั้งนี้สหรัฐกำลังยกระดับการผลิตอาวุธและยุทโธปกรณ์ต่างๆหนึ่งในนั้นรวมถึงกระสุนปืนขนาด 155 มิลลิเมตรและระบบขีปนาวุธแพทริออตเพื่อป้อนแก่ยูเครนและเติมเต็มคลังสำรองแต่กระบวนการดังกล่าวล่าช้ามานานหลายปีไม่สามารถรวดเร็วทันต่อความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก่อนหน้าสงครามในยูเครนคาดหมายกันว่าสหรัฐนั้นมีกำลังผลิตกระสุนปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรจำนวน 15,000 นัดต่อเดือนและด้วยโรงงานใหม่และเปิดลายการผลิตใหม่เวลานี้สหรัฐอเมริกามีกำลังผลิตกระสุนปืนใหญ่ 40,000 นัดต่อเดือนอย่างไรก็ตามมันยังคงต้องใช้เวลามากกว่า 1 ปีสำหรับเพนตากอนในการผลิตกระสุนปืนใหญ่ให้ได้ 100,000 นัดต่อเดือนขั้นตอนการยกระดับการผลิตเป็นไปตามกำหนดแต่กระบวนการเหล่านี้ต้องใช้เวลานานหลายปีจำเป็นต้องเปิดโรงงานใหม่ๆขยายโรงงานเดิมที่มีอยู่และพึ่งพาความตั้งใจของสภาคองเกรสในการจัดสรรงบประมาณช่วยเหลือยูเครนกำลังสัมผัสได้ถึงผลกระทบต่อปัญหาคลังสำรองโดยทางด้านโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนพบปะหารือกับกลุ่มพันธมิตรกลาโหมเพื่อยูเครนในเยอรมนีเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนเซเลนสกี้นั้นบอกกับสหรัฐและพันธมิตรว่าการส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เคยรับปากนั้นมีความคืบหน้าล่าช้าเกินไปและเตือนถึงผลกระทบต่อความไม่เพียงพออย่างมากของความช่วยเหลืออันสำคัญในเดือนเมษายนสภาคองเกรสได้ไฟเขียวให้รัฐบาลสหรัฐใช้งบประมาณเพิ่มเติมอย่างเจาะจง 13,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับส่งอาวุธและยุทโธปกรณ์ที่ดึงจากคลังแสงสหรัฐอเมริกาป้อนแก่ยูเครนอย่างไรก็ตามเพนตากอนไม่สามารถใช้งบประมาณดังกล่าวได้ทั้งหมดสืบเนื่องจากแทบไม่เหลืออาวุธและยุทโธปกรณ์ในคลังสำรองแบบเดียวกันและหากตัดสินใจเดินหน้าก็จะก่อความเสี่ยงต่อความพร้อมของสหรัฐเองเพนตากอนแถลงในเดือนเมษายนว่าพวกเขาจะส่งมอบอาวุธและยุทโธปกรณ์มูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ดึงจากคลังสำรองของสหรัฐโดยตรงป้อนแก่ยูเครนหลังจากนั้นท้ายที่สุดสภาคองเกรสผ่านแพ็กเกจสนับสนุนด้านเสบียงแก่ยูเครนอย่างไรก็ตามนับตั้งแต่นั้นมามูลค่าความช่วยเหลือด้านการทหารที่มอบแก่ยูเครนในแต่ละครั้งถือว่าลดลงอย่างมากนะครับโดยไม่เกิน 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐมากสุดก็ราวๆอยู่ที่ 125 ล้านดอลลาร์สหรัฐถึง 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐและเมื่อเร็วๆนี้เพนตากอนแถลงแพ็กเกจปกติระหว่าง 600 ล้านถึง 800 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งน้อยลงมากหากเทียบกับระดับจุดสูงสุดที่เคยมอบถึง 2,850 ล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนมกราคมปี 2566 เจ้าหน้าที่สหรัฐบอกว่ารัฐบาลไม่สามารถดึงเสบียงจากคลังแสงของกระทรวงกลาโหมในช่วง 4 เดือนแรกของปีนี้เนื่องจากว่าสภาคองเกรสอนุมัติเงินเสริมล่าช้าขณะที่เจ้าหน้าที่รายนี้ยังบอกด้วยว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่พยายามส่งอาวุธและยุทโธปกรณ์แก่ยูเครนในแต่ละครั้งมากจนเกินไปเพราะเวลานี้สิ่งที่สหรัฐอเมริกานั้นกังวลก็คือไม่มีกระสุนมากเพียงพอหรือว่าอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์มากเพียงพอหากเกิดความขัดแย้งในพื้นที่อื่นนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ